ข่าวแรกนะครับเราไปเริ่มกันที่การขยายฐานกลุ่มผู้ชมผู้ฟังนะครับของไนน์เอ็นเตอร์เทนด้วยการเปิดตัวรายการเล่าข่าวบันเทิงทางวิทยุน้องใหม่ที่ใช้ชื่อว่า ไนท์เอ็นเตอร์เทน So Hot ผ่านทางวิทยุคลื่นเม็ด107โดยที่จะเริ่มต้นเดือนสิงหาคมนี้ครับ
ไนท์เอ็นเตอร์เทนเตรียมขยายฐานผู้ชมและผู้ฟังด้วยการก้าวไปสู่การรายงานข่าวบันเทิงเต็มรูปแบบยิ่งขึ้นนะครับ โดยผ่านรายการวิทยุในชื่อ ไนท์เอ็นเตอร์เทน So Hot ทางวิทยุเครือข่ายของอสมททั่วประเทศ โดยมีคลื่นเม็ด107เป็นสถานีแม่ข่าย ซึ่งรูปแบบรายการจะเน้นการเล่าข่าวบันเทิงที่ครบรส สดทุกประเด็นร้อน ผ่านผู้ดำเนินรายการที่ผนึกกำลังระหว่างผู้สื่อข่าวบันเทิงตัวจริง และคนบันเทิงที่คร่ำหวอดในวงการแบบรู้จริง และในงานนี้นะครับก็มีการเปิดตัวดีเจเสียงใส ๆ ที่จะมอบความบันเทิงให้กับคุณผู้ฟัง รวมทั้งมีเหล่าศิลปินดารามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบเลยละครับ นอกจากนี้นะครับทางอสมทยังทุ่มงบกว่า 50 ล้านบาท เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อคืนกำไรให้กับผู้ชม กับกิจกรรม Surprise Trip ซึ่งเป็นการฉลองการก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 ของรายการข่าวบันเทิงไนน์เอ็นเตอร์เทนและก็จะมีกิจกรรม ไนท์เอ็นเตอร์เทน Birthday Festival ที่จะรวมเอาคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง และการออกร้านของเหล่าศิลปินดารามาไว้ในงานนี้อีกด้วย โดยรายการวิทยุไนน์เอ็นเตอร์เทน So Hot จะเริ่มออกอากาศให้ได้ฟังกันวันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ในเวลา 19:30 น.ถึง 20 น.ในฐานะที่เป็นพันธมิตรข่าวบันเทิงด้วยกันก็ขอแสดงความยินดีกับไนน์เอ็นเตอร์เทนที่กำลังก้าวไปอีกขั้นในการผลิตข่าวรายการวิทยุในครั้งนี้ด้วยนะครับ